เอาละฮะ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย <laughs> อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง part นี้เราได้กลับมาบ้านแล้วเนาะ ก็นี่ฮะ ผมพิมพ์พิกัดไว้ <laughs> ลืมเกือบกำจังกำจะกำกำจำจำทางกลับบ้านไม่ได้ เออ แล้วผมกลับมาบ้านผมก็พร้อมกับบล็อกพวกนี้ ซึ่ง ผมงงว่าทำไมไฟมันไม่เผาไอ้นี่วะ งงไหม ทำไมไฟมันไม่เผาไอ้นี่ให้มันไหม้ไปวะ เออ บล็อกหิมะป้องกันไฟไหม้ได้ครับผม <laughs> สุดยอด <laughs> เฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะ เฮ้ย มันมันป้องกันได้เลยเหรอะเฮ้ย โหดเว้ย เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลย โอเค เดี๋ยวขอทุบกันนะ โอเค แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวเรามาลองทำไอ้นี่ดูนะครับ ก็คือ นี่แหละ อ่า snow snowman แต่ว่า snowman ไม่ผลิต เอ้ย ไม่ผลิต เอ่อ ไอ้นี่นะครับ ผมไม่ผลิต อ่า อะไรนะ หิมะ เพราะว่า snowman ไม่ได้อยู่ในเขตหิมะปะ อืม มันก็เลยไม่เอ่อ ผลิตออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะฆ่ามันทิ้งกัน ตาย โอเค ได้มาสิบอัน เดี๋ยวแป๊บนึง สิบ สิบ เอ้า เดี๋ยว เราได้กำไรมาสองอันเว้ย แต่ว่ามันก็ขาดทุนไอ้นี่แบบว่า เออ เอาไป อย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> เดี๋ยว part นี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำ อ่า ไออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่แหละ ทางรถไฟต่อดีกว่าครับ เพราะว่า part ที่แล้วเราเรายังสร้างไม่เสร็จเลย แล้วก็ยังสร้างไม่ไปถึงไหนด้วย เดี๋ยว part นี้เรามาสร้างกันต่อกันนะจ๊ะ เฮ้ย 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 เนี่ย เอามาดูดิ เออ มาแปล แปล โอเค ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองชุดกับอีกห้าสิบอัน you know เออ สองชุดกับอีกห้าสิบอัน เป็นอะไรที่ดีดี ดีเหลือเกินนะ เฮ้ย ไป เดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาไอ้พวกทองที่เราเผาไว้อะไป craft เป็นพวกรางรถไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็มุ่งหน้าไปตรงนั้นเลย มันจะได้แบบสะดวกสบายง่ายๆ เก๋ๆไก๋ๆก็จะว่า เออ ไม่ต้องไปแบบลำบากลำเค็ญเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยต้องสร้างทางรถไฟไว้เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดินทางตอนกลางคืนปลอดภัยด้วยนะครับ รางรถไฟ อ๋อ เป็นไง พูด พูดสดิบดีเลย <laughs> พูดสดิบดีเลย เออ ถ้าขี่รถอยู่โดนซอมบี้ตบตายนี่จะขำให้ ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย พูดสดิบดี เออ ตอนนี้เนี่ยผมเรากำลังมุ่งหน้าในการสร้างรางรถไฟ ซึ่งใช้งบประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาท ก็คือ สองล้านสี่แสนบาทนั่นเอง ก็นั่นแหละฮะ อืม ความจริงมันก็ไม่ได้ใช้สักบาทครับ มันตัดไม้เอา ก็นะครับผมตอนนี้channel ผมก็ถึง หกแสน Subscribe นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดตามมาโดยตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณ love ทุกคนเลยจริงๆเลยนะจ๊ะ โอเค thank you มากๆนะสู่เด้อนะครับผมถ้าถึง หนึ่งล้านเมื่อไหร่ก็จะ thank you หลายๆเหมือนกัน เข้าใจว่าสูสูสู เฮ้ยสูเสียวจังไดล่ะเท้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องทุบอันนี้ออกวะ เอาสถานีมาหยุดหยุดอยู่ตรงไหน เอาสถานีมาตกอยู่ตรงนี้ไหม เออผมว่าสถานีมาตรงนี้ก็ได้มั้ง เนี่ยมันก็ตรงมาอย่างเดียวแล้วก็ถึงตรงนี้เลยแล้วก็เดินข้ามไอ้ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอลงมาข้างล่างเลยแล้วกัน อ่าหลายคนนะครับผมบอกว่าพี่เว็บครับหญ้ามันเยอะครับพี่เราต้องเอาไฟแช็กเผามันใช่ หญ้าเยอะเราต้องเผามันฮะ อืมผมเพิ่งคิดได้นะเนี่ยว่าต้องเอาไฟไปเผามัน เออเพิ่งคิดได้เลยนะ <laughs> ว่าจะต้องเอาไฟไปเผาไอ้ พวก หญ้ามันลืมไปเลยว่ามันเผาได้ อืมถ้าเราเผาไฟใส่หญ้านี่มันก็ จะเร็วขึ้นกว่าเดิมถูกป่ะล่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวขอคราฟนี่ก่อนสถานีครับผมรถเราจะมาหยุดที่สถานีนี้ เราต้องสร้างมาเป็นแผงอย่างนี้ก่อนก็คือที่ยืนของเรานั่นเอง ก็คือสถานีนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่ทางลงแค่นี้แหละครับก็ไม่ต้องไปสร้างเลยมันดิบดีและมากมาย นิดหนึ่งนะ ขอเคลียร์ดินก่อน ดินมันรู้สึกว่ารกเหลือเกินอ่าโอเค ตามด้วยบันดวย เดี๋ยวคาบนี่ก่อน อ่ะมาวางปิดเลย <laughs> ปิดเดี๋ยว เอาโต๊ะคาบปิดด้วยนะโอเคเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะได้แบบเป็นสถานีรถไฟที่กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องแล้วก็ผงชูรสด้วยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำทางเดินลง อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทุบตรงนี้ก่อน เอานี่มาด้วย วางปุ๊บอ่ะแล้วก็ทุบตรงนี้วางเดี๋ยวนะ แล้วก็อย่างนี้เลี้ยวมาตรงนี้ เอ่อตรงนี้ก็ลงมาอีกทีนึง แล้วก็ทุบตรงนี้ออกไปแล้วก็ตามด้วยวางสองบล็อกครับผมไปสี่บล็อกไม่ใช่สองไอ้บ้าเอ้ยนี่ไงเรียบร้อย เดินลงมาตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็เดินลงไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสงสัยนะว่ารอยอะไร creeper ระเบิดนะฮะ <laughs> ตอนที่ผมออกมาจากถ้ำมันระเบิดใส่หน้าเลยเว้ยเออตกใจเหมือนกันตอนนั้น รู้สึกตกใจรู้สึกช็อก ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยรู้สึกช็อกกันเลยเดียวเชียว ปะตอนนี้ผมต้องการเอ่อรางรถไฟนะครับซึ่งรางรถไฟอันนี้มันต้องใช้ redstone ใช้ไม้แล้วก็ใช้ ทองนะครับรางรถไฟอ่าไอ อะไรนะ รางรถไฟอะไรวะเดี๋ยวเราลืมลืมรางรถไฟที่มันเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็เออเราต้องไปเอารางรถไฟตรงที่จะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาด้วยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีเลยอ่ะ อืมเนาะเราไม่ค่อยมีเลยโอ้ตอนนี้เกษตรกรเราเริ่มไปไกลแล้วว่ะ เออตอนนี้เราเริ่มมีผักพืชผักเต็มแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยว part หน้าเรามาทำฟาร์มเลี้ยงหมูกันใหญ่ๆดีกว่าเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ซีเรียสอะไรกับฟาร์มหมูเท่าไหร่ ดูดิ โอ้ไก่มันก็ยังออกไข่ไม่ไปไหนอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในดีกว่าครับ ดีกว่าดีกว่านี่ไงโอ้โหทองมันเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ อะโถเอ้ยไหนว่าทอง เอาทองหายเอ้ยทายหองไม่ใช่อะทองหายเล่นมุก อันนี้มุกหรือเปลือกหอยเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่ออันนี้ต้องเอามา ทองเราไปไว้ที่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทองเราหมด ผมเอาทองไปไว้ที่ไหน อย่าบอกนะว่าผมเอาทองไปไว้ ที่นู่นอะไอที่ปั๊มซอมบี้ หรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเองขอให้ผมคิดไปเองด้วยเถิด โอ้ขี้เกียจกลับไปเอาอะ เอาโถเอ้ยอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตามด้วย เอ่อ redstone torch นะครับแล้วก็ตามด้วยไปขุดไอ้นี่มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมนอนอืมขอนอนก่อนอันตรายเอ้าชิบหายอ๋อตกใจ โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่านอนไม่ได้ให้ตายเถอะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกัน มานอนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอไป เอารางรถไฟเราคืนก่อน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเสียรางรถไฟไปเยอะอ่ะเข้าใจว่าคืออารมณ์อะเธอเข้าใจป่ะมันเสียรางรถไฟไปเออเออเอออุ้ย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 มึงเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเยี่ยวเลยแต่เมื่อกี้เดี๋ยว โชคดีที่มันมีน้ำไอ้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว มึงก็ขุดแต่รางรถไฟก็ได้มึงไม่ต้องขุดบล็อกไอ้นี่มาก็ได้มั้ง โอ้โหเกือบ โอ้โหเมื่อกี้ผมคิดว่าผมตายนะโอ้มันรอดได้ไงวะโอ้โหเอาทุบทุบทุบนะครับก็บอกแล้วว่าอย่าใช้สะพานอันนี้ มันไม่มั่นคง เออเราต้องใช้สะพานไอ้ไอ้นั่นอะไอ้ไอ้ด้านข้างมันอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแยกกันนี้ก่อน ยัดยัดปึ๊บโอเคเนี่ยมันต้องใช้สะพานอันนี้เว้ย แล้วก็มีซอมบี้หนึ่งตัวครับผมมาหาเราแล้ว แต่เราก็จะขุดอ่าบล็อกพวกนี้หนีครับอ่ะเราเรามาลองดูว่าระหว่างเราขุดบล็อกอันนี้ไปเรื่อยๆกับซอมบี้มันจะเดินตามเราทันไหม เฮ้ยซอมบี้อ้าวเดี๋ยวอ๋อตกใจนึกว่ามีแค่นี้ โอ้โหตกใจ งงเลยทีเดียวเชียว มันก็มีเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอวะเออตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะ มาดูอีกทีเอาหาย อ่าไปขุดไปเรื่อยๆครับ เราต้องการของที่ ซอมบี้ยังไม่ต้องเดินตามก็ได้มั้งซอมบี้ เราไม่อยากจะฆ่านายเลยนะซอมบี้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนเช้า เราอยากจะฆ่านายเฉพาะตอนกลางคืนเข้าใจไหมซอมบี้ เพราะฉะนั้น <coughs> นายถอยออกไปเถอะนั่นเนี่ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ เดี๋ยวมันร่วงลงไปข้างล่างไม่ดีเออเดี๋ยวมันร่วงลงไปข้างล่าง เดี๋ยวแบบมันจุ่มน้ำอีก ขี้เกียจเดินขึ้นมา ซอมบี้นายไม่ต้องเดินตามเราก็ได้นะซอมบี้ ใจเย็นๆนะซอมบี้ โอ้โหมันยังเดินตามอยู่เว้ย มันยังหน้าด้านได้ใจเดี๋ยวถือดาบไปก่อน เราได้ฆ่าซอมบี้แน่นอนครับผม part นี้ <laughs> ไข้ามเนี่ยเออไม่ต้องห่วงเรียบร้อย อืมหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี ไปขุดไป เย่ <laughs> เดี๋ยว อะไรของกูวะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อะไรล่ะซอมบี้เอ้ย อะไรครับมาเดินตรงเดินตามทำเป็นเดินตามทำไมเล่า แหมกางเกงทองอันเดียวก็ยังจะให้ ทำไมไม่ให้ทั้งตัวเลยวะ อืมตุ๊ดนี่ว่ะไม่ใจไม่ใจเลย มาขุดไปเรื่อยๆตามใจคิด ไปแล้วครับตอนนี้เรากำลังเอ่อขุด อะไรนะรางรถไฟ เพื่อไปทำสถานีรถไฟอันใหม่นะเพราะว่าสถานีรถไฟนี้ผมไม่ต้องการมันแล้ว เราได้ของจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคตอนนี้ได้เท่าไหร่โอ้โหได้หลายชุดเหมือนกันนะ อ่าผมเดาว่าถ้าเราจะทำจากบ้านเราไปตรงที่ปั๊มมันไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนี้นะเพราะว่า มันไม่มีทางเลี้ยวเยอะไงมันมีแค่ทางเลี้ยวเดียว นะครับอะไรประมาณนั้นไปะรีบกลับดีกว่า ผมว่าเราเดินลัดไปตรงนี้ได้ไหม เดินตัดไปเลย <laughs> เออเดินลัดไปเลยได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ เออมันแต่ว่ามันเราจะขึ้นไปบนสะพานไม่ได้เดี๋ยวเออจึ๊บโดดน้ำปะในเวลาในการสร้างนะครับผมสร้างอะไรวะเอาลืมเอารางรถไฟแหม่เพิ่งคิดเพิ่งพูดเมื่อกี้มึงก็ยังจะลืม <laughs> ตายเถอะอีบ้าโอ้โหยังจะลืมอีก อะโถเอ้ย ปะปะปะ ข้ามข้ามเลย อือหือให้ตายเถอะนี่ไงมี สะพานไม่ใช่สะพานมันคือรางรถไฟเว้ยเออ เราต้องใช้จินตนาการให้เยอะๆมันไม่ใช่สะพานธรรมดามันคือรถไฟเออเราต้องคิดต้องคิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สิ่ง <coughs> ที่เราจะสร้างนะครับก็คือเป็น เอ่อเอ่อออมออมออมอันนี้เลยออม ชึบอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่หนึ่งอันแล้วก็ตามด้วยจะมี redstone มาตรงนี้ แล้วก็จะมีอ่าเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยจะมีสวิตช์ สวิตช์เดี๋ยวปุ่มมันต้องการปุ่ม ขอหาปุ่มแป๊บไม่มีปุ่ม <laughs> ต้องการปุ่มสักสองปุ่มแล้วกัน เออต้องการปุ่มแล้วกัน ไหนเขาดูดิ ปุ่มมีหรือเปล่า ปุ่มจ๋าขอแค่นี่ไงบล็อกเรียบมีอยู่ครับโอเคดีไป โอเคได้มาแล้วครับผมสองอันดูนี่ดิ มันยังไม่ละลายเลย เออมันต้านทานไฟได้เว้ย โอ้โหผมทำไว้เล่นๆนะน่ะ <laughs> ผมทำไว้เล่นๆนะน่ะ อ่าโอเคครับผมกดได้ตามสบายใจแล้วก็มาทุบข้างหลังตรงนี้ออก ตามด้วยใส่เป็นไอ้นี่แทนนะครับโอเคเนาะว่ามันจะได้แบบไม่ไม่ไม่ชนขึ้นมาบนนี้ โอเคหลักการในการสร้างนะครับผมเราจะเว้นไว้สักประมาณสี่บล็อกแล้วกันนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่งครั้งนะครับก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง อ่าตรงจุดหมายปลายทางของเรา ก็ทำไมถึงเว้นไว้แค่สี่บล็อกก็คือมันจะได้แบบเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเราเว้นไว้สักห้าบล็อกเนี่ยมันจะไม่เร็วนะครับมันจะวิ่งช้ามาก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ยัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ยัด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เหมือนกับกูอยู่กีฬาสีอ่ะ เออ เหมือนกับบอกพวกเชียร์ลีดเดอร์ <laughs> เหมือนกับ เหมือนกับบอกพวกเชียร์ลีดเดอร์ เออ ให้ตายเถอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางเกินไปหนึ่งอัน ถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง โอ้ย ลำบากเหลือเกินกับชีวิต โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆต่อไปแล้วกันนะครับ จนกว่ามันจะถึงตรงนู้น ไอ้นี่ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดไม่น่าจะได้ใช้เยอะนะ ก็อันเนี้ยไม่น่าจะหมดด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ ไม่ไกลกันเลยนะ ต่อ แล้วทำไมไม่ไกล ทำไมพี่ไม่เดินเองล่ะ ขี้เกียจครับผม อันนี้คือข้อสรุปครับผม การขี้เกียจทำให้ทุกอย่างพัฒนาไปครับผม อืม ผมบอกไว้ก่อนนะ การที่เราขี้เกียจ นั่นแหละ คุณคือคนที่ทำให้โลกนี้อ่ะ มันพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเว้ย อ่า หลายคนถามว่าทำไมมัน ทำไมขี้เกียจแล้วทำไมถึง ถึงทำให้โลกพัฒนาขึ้นใช่ไหม อ่ะ อย่างเช่น อ่า ประเทศ อ่า อย่างเช่นโลกเรา เวลาจะเดินทางไปที่ไหน ต้องขี่ม้า ถูกปะ แต่ก่อนนะ ขี่ม้า ขี่เกวียน เกวียนเนี่ยจะต้องใช้ ใช้วัวลากใช่ไหม ขี่ม้า มันก็เหนื่อยถูกไหม เขาก็เลยคิดค้นรถขึ้นมาไง เออ เขาก็เลยคิดค้นรถขึ้นมาเพื่อให้เราสบาย เออ ถ้ามันไม่เหนื่อย แล้วก็อะไรอ่ะ เราจะ เราก็ยังขี่ม้าอยู่นั่นแหละ <laughs> เออ แล้วก็แบบ สมมุติว่า อ่ะ ในกรุงเทพ อย่างเช่น อย่างเช่นในกรุงเทพรถติด อืม รถติดแล้วยังไงต่อ เราทำยังไงให้รถไม่ติด เราก็ต้องทำ เอ่อ พวกแบบรถไฟฟ้าถูกปะ อ่ะ รถไฟฟ้า ถ้าพอมันมีรถไฟฟ้าคนก็ คือแบบคนมันขี้เกียจอ่ะ พูดง่ายๆ ขี้เกียจไปขึ้นแท็กซี่อ่ะ เออ อยากให้มันสบายกว่านี้ก็รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจแบบต่อรถเยอะ ขี้เกียจขึ้นรถเมล์ อืม นั่นแหละฮะ ก็คนที่ขี้เกียจทำให้มันมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเข้ามาเว้ย เย็ด พูดสลอเจ้ะ จริงๆ จริงๆ อันนี้คือความจริงเว้ย คนที่ขี้เกียจ ยิ่งมนุษย์เราขี้เกียจ เออ มันก็ยิ่งจะมี เอ่อ เทคโนโลยีขึ้นมาเยอะ อย่างเช่น ในอนาคต คนเรา อ่ะ อย่างเช่นตอนนี้ คนเรามันขี้เกียจเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้คนเราก็จะผลิตรถเกี่ยวข้าวขึ้นมา ถูกไหม เขาก็จะสร้างรถเกี่ยวข้าวขึ้นมาเว้ย เออ เห็นไหม อืม นั่นแหละครับ มัน มันขึ้นอยู่กับที่ความขี้เกียจของเรานะ แล้วก็มีเสียงซอมบี้ ตกใจหมดเลย <laughs> ลืมไปว่าตรงนี้ดงซอมบี้นี่หว่า ลืมไปเลยให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย โอเค เอาของเก็บหน่อยดิ เอานี่นี่อย่าเก็บนี่อย่าเก็บ โอเคครับ ตอนนี้เราได้รถไฟมาแล้วนะครับ ผมหนึ่งคันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะใช้หนึ่งคันนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด เท่าที่จะมีเป็นประโยชน์ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอารถไฟนี้ไปวางข้างบน แล้วลองดูว่ามันจะวิ่งได้ เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ได้นี่หว่า ลืม <laughs> ลืม ลืม โอ้โห ลืม what the fuck ลืมได้ไงวะเนี่ย เออ ผมลืมใส่ถ่าน ให้ตายเถอะ ลืมใส่เนี่ย torch redstone torch เออ แล้วรถมันจะวิ่งได้ไง ไม่ใส่ redstone torch ให้ตายเถอะ ไปเดินขึ้นไปใส่ก่อน อืม ต้องเดินขึ้นไปใส่ใหม่ <laughs> อีบ้าเอ้ย ลืมไปได้ไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ปัก torch redstone torch แล้วกัน โอเค อ่ะ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็ทางเลี้ยวก็ปักไว้ ไม่รู้ว่ามันจะต้องเสียเยอะแค่ไหนเนี่ยครับ ก็น่าจะได้เสียไม้เยอะเหมือนกัน ปึ๊บ อืม อ่า โอเค ค่อยๆ เจือเจือปนๆไป อย่างนี้แหละ ก็มันจะทำให้รถวิ่งเร็วขึ้นด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบรถด้วยนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมานั่งทดสอบรถ แต่ตอนนี้เนี่ยผมสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือละมุนสัมผัสของ pickaxe นั่นเอง ซึ่งถามว่าจะเอาไปทำไมละมุนสัมผัสของ pickaxe นะครับผม ซึ่งผมอยากได้ไปขุดน้ำแข็งเว้ย ผมอยากได้ละมุนสัมผัสหรือนิ่มนวลไปขุดน้ำแข็ง ซึ่งเราจะสามารถทำ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ อย่างเช่นถนนอะเราจะสามารถทำถนนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากๆ โดยน้ำแข็ง ซึ่งผมก็เคยทำไปแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไง ก็คือทำแบบเล่นๆกับแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปะอืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาสร้างอันนั้นให้มันดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมเว้ย เออ เดี๋ยวเราจะกลับมาสร้างมันแบบ ให้มันไปแบบไกลๆเลยก็ได้ แต่ก็น่าจะใช้เวลาสัก ห้าสิบ part ก็น่าจะเสร็จ <laughs> เดี๋ยว ห้าสิบ part นี่กะจะแบบเล่นจนตาแฉะเลยใช่ไหม เออ เล่นจนแบบตาบอดกันไปข้างหนึ่ง ให้ตายเถอะ เอาไป วาง เหลืออีกสี่ สี่ท่อนเองอ่ะ อันนี้ก็ craft เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจ็ด เจ็ดอันไม่น่าจะพอนะครับ ก็น่าจะต้องไปเอาที่บ้านอีกหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจ ให้ตายเถอะไอ้บ้า โอเค ปักท็อต ไม่ใช่ท็อต เขาเรียกว่าอะไร redstone torch โอเค วาง อันนี้ก็วาง เหลือกี่อันไม่กี่อันแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เอานี่ไปแปรรูป เอาเป็นแท่งไม้แรกเลย แล้วตามด้วยอันนี้เจ็ดอันพอแน่นอนนะครับผม ไม่มี ไม่มีทางที่มันจะไม่พอ แป๊บนึง อันนี้ไง craft เพิ่มด้วยเนี่ย วาง เดี๋ยวทุบอันนี้ก่อน โอเค ตกใจนึกว่าจะร่วงลงไปข้างล่าง แล้วก็อย่างนี้ครับผม ปั๊บ อ่ะ สุดท้าย จึ๊บ แล้วก็ตามด้วย torch ประดับ ประดับ torch ต้องประดับแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร่วง นี่ตายเถอะว่าจะไม่ร่วงแล้ว เออ ว่าจะไม่ร่วงแล้วนะ โอเค ให้ท็อตมัน เอ่อ ทำให้สว่างไสวขึ้นหน่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมืด ปะ เดี๋ยวเรามาลองกันดู อืม ว่าจะออกมาเป็นอีท่าไหน แป๊บนึงนะ ขอเอานี่ก่อน ไฟ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ เส้นทางให้มันดูสว่างไสวกว่านี้นะครับ ไปเลยลูก เชดโคตรสบาย ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้รถมันวิ่ง โคตรสบายเลยอ่ะ เออ ไม่ต้องทำอะไร เออ ปล่อยให้รถมันวิ่งไปอย่างเงี้ย หวัดดี creeper โอ้ my god มี creeper อยู่ข้างล่างด้วย โอ้โห เสียงรถไฟนี่ดังมาก อืม เสียงเกม Minecraft เสียงที่ดังนะ เสียงรถไฟดังมากเลย โคตรดังเลย โอเค อันนี้ก็จะถึงสถานีนะครับ สถานีต่อไป อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึง ขอปักท็อตแถวๆนี้ก่อน เพื่อความ เพื่อ เพื่อ เพื่อความปลอดภัยเข้าใจปะ <laughs> มันก็เพื่อความปลอดภัยกับพี่น้อง พ่อ พ่อแม่พี่น้องสุบุสุขคนแหละเนาะ อืม มันเพื่อความปลอดภัยเท่านั้นนะฮะ โอเค ไป เรียบร้อย อืม เรียบร้อย เรียบร้อย ชึบชึบ อ่ะ อันนี้ก็ต่อเติมเลยทีนี้ ชึบ ไอ้ ต่อเติม ต่อเติม ต่อเติมจะสูเด้อ เออ เด้อสัว สัว สัว โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเติมกันนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วฮะ แค่นี้ก็จะเป็นอันแสดงว่า เอ่อ รางรถไฟของเราสถานีนี้นี่ก็สว่างไสวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาแว้นกลับกันฮะ ไปเลยลูก อื้อหือ ชอบเวลาเล่นรถไฟนี่แหละ <laughs> มันชอบเวลาเล่นรถไฟนี่แหละ ชอบที่สุดแล้วในเกม Minecraft เนี่ย เออ มันรู้สึกสบาย แล้วไม่ต้องทำอะไร ขี่รถไฟชมวิวอะ เข้าใจไหม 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 แบบขี่รถไฟชมวิวเฉยๆอะ เออ มันรู้สึกสุขสบายเหลือเกิน เห็นไหม แป๊บๆก็ถึงแล้ว อืม แป๊บๆก็ถึงแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลารอคอยให้เนิ่นนานครับผม ว้าว เป็นไง เป็นไง แม่ดูซะเท่เลย <laughs> ดูซะเท่เลย ให้ตายเถอะ แม่ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลย อ่ะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันอย่าลืม กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม ลาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ขอไปทำให้แถวนี้มันสว่างก่อนดิ <laughs> รู้สึกแถวนี้จะวังเวงมาก เออ เหมือนกับลัดดาแลนด์ เอ้ยบ้าเลย หลายคนถาม พี่เวฟลัดดาแลนด์คืออะไร มันคือหนังครับผม หนังผีนั่นเอง ตามนั้นนะ อืม เข้าใจตรงกันนะ แหม ถามไป ไปพิมพ์ใน Google สิ ลัดดาแลนด์ แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง ไปกันเด้อ <laughs> อีบ้า อะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย